ลูกไม่รู้จริงๆว่าดาบเล่มนี้อาจจะมีวิญญาณร้ายจริงแต่ติดอยู่ ในขณะที่ลูกจับดาบอยู่นั้น ลูกก็เลยตกใจและคว้างดาบออกไป ไม่รู้รู้คอไปฆ่าคนตาย นี่เจ้าไพรวันฉันขอโทษด้วยนะ ฉันไม่เจตนาจะฆ่าพ่อเธอหรอก
อ่ายังไม่รู้เรื่องขึ้นแล้วกันนะนะ
ไอ้ท่านทหาร เอาดาบเล่มนี้ดาบในพิพิธภัณฑ์ ไปสอบสวนพิสูจน์ให้เรียบร้อยแล้วก็ เก็บไว้ที่เดิมด้วยเออพระเจ้าค่ะ
นี่แสดงว่าเรื่องนี้ คนฆ่าคนตาบังเกิดจับผู้ต้องหาได้เหมือนเสียแปง
มันเสียแป้งเด้อ
คนฆ่าคนมีความผิดโทษจะตั้นไหน โปรดแจ้งความมาโดยด่วน
คือคนฆ่าคนผู้นั้นจะต้องได้รับโทษด้วยกันถูกประหารชีวิต
เหตุแม่ได้ตาย ได้ตายไอ้บ้าป้า
ความน่าว่าไม่ตาย
ไอ้ใจมึงก่อยเลยเราเส้นใหญ่ เจอกูจ้ะ
ก็เด็ดพ่อเด็ดแม่เปกันนำลูกเข้าสู่แดนประหารเถอะนะเปกันลูกผิดไปแล้ว ก็ด้วยความจำเป็นว่าต้องการในบ้านเมืองนี้และกฎหมายนี้ศักดิ์สิทธิ์ ลูกยินดีจะเข้าสู่แดนประหารเปกันพ่อ พ่อนี่ใจหายจริงๆ พ่อนี่ใจหายจริงๆลูก แล้วก็อีกอย่างทีคุณอื่นแล้วก็เราก็ประหารชีวิตข้าเขาได้ลงคอ เราเลิกปฏิบัติไม่ได้เพราะกฎหมายไม่เคยละเว้นกับใครฮ่องเต้มีความผิดผู้นั้นจะต้องได้รับโทษอย่างสามัญชน
ถ้ากว้างได้สักนิด แสดงว่า
เราจะต้องสั่งประหารชีวิตลูกเรา เฮ้ยทหาร นำควายหญิงราตรีไปประหารเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนพระเจ้าค่ะ เออกระผมกวังกวังแล้ว ว่าหญิงราตรีไม่มีความผิดแม้แต่น้อย เพียงแต่ว่าว่าหญิงราตรีไปชมพิพิธภัณฑ์แล้วก็จับดาบนั้น ดาบเล่มนั้นอาจจะมีวิญญาณร้ายสิงสถิตอยู่ด้วยความตกใจคว้าออกไป ก็เลยไปฆ่าพ่อกระหม่อมพ่อของกระหม่อมได้ตายลงในครั้งนี้ก็เหมือนว่าพ่อของกระหม่อมเองอาจจะสร้างกรรมทำบาปประชาติบางคนก็ไม่แน่พระเจ้าค่ะ เออถ้าหากเช่นนั้นแหละขอให้พระองค์ถอนรับสั่งเถิดพระเจ้าค่ะ ถ้าหากว่าพระองค์จะประหารชีวิตว่าหญิงราตรี ขอให้พระองค์เนี่ยรับสั่งประหารชีวิตหม่อมฉันด้วยพระเจ้าค่ะ
ใช่มั้งด้วยกันเลยอ่ะไม่ก้าวเดี๋ยวมาตายแทนกัน
คือไม่ได้พี่หนุ่ยว่าหญิงราตรีต้องเดือดร้อนเพราะเราแท้ๆแล้วก็อีกอย่างว่าหญิงราตรีนั่นแหละมีประโยชน์ต่อประเทศชาติบ้านเมืองเราชาวนาชาวไร่อยู่ไปไม่มีประโยชน์ ไม่ได้หรอก ชาวไพรวันคนนี้มีความผิดคนอื่นมารับแทนไม่ได้ จะทราบบ้านเราเบอร์ก็ติดร่างแทนกันลุยใครที่ไหนรู้มากแน่ ไอ้หน้าหัว เออว่างไปไหนเนี่ยก็ ตั้มตาไม่ปักไรกูแล่เมื่อไอ้ติ้งก็แล้ว แต่พ่อก็เดิมลูกก็ดูแดนประกาศเดียวนี้เฮ้อด้วยความจำเป็นแต่พระองค์ นี่มันลูกเรารู้ว่าลูกโอกาสที่ลูกมีความผิดเนี่ยเราเลือกปฏิบัติไม่ได้ เออแต่ เออพระองค์ขอให้พระองค์นั่นตอบรับสั่งแต่พระเจ้าค่ะ อีกอย่างว่าหญิงราตรีอยู่ไปก็มีประโยชน์ต่อประเทศชาติบ้านเมือง กระหม่อมก็อยู่ไปไม่มีความหมายไร้ค่า อีกอย่างว่าหญิงราตรีจะต้องมาสิ้นพระชนม์ด้วยกระหม่อมเตะ น้ำดังนี้มากราบทูลได้ว่าหญิงต้องเดือดร้อน ถ้าหากพระองค์ไม่ตอบรับสั่งแล้วก็ กระหม่อมจะพลีชีพโดยการฆ่าตัวตายตรงนี้
เฮ้ย อะไรไร อะไร อะไรเดี๋ยวกันนะ ไม่เรื่องเขาแล้วเลยกันเลย ปั้นปลื้มมึงปรำๆแต่ล่วงกันมามั้งมึง
ไม่ตาล่วงน้อยเหล่า
ไม่แน่อย่างที่
ไม่ละครับผมอยู่ไปไม่มีความหมายหรอก เอาเราละ เเราก็เห็นด้วยความสำคัญนะเจ้าไพรวัน ในขณะตั้งหากเป็นความปรารถนาอย่างแรงกล้าของเจ้าไพรวัน เรายินดีถอนรับสั่ง แต่ว่าหญิงราตรีเนี่ย ตายไปแล้ว เรารับสั่งประหารชีวิตไปแล้ว ที่เหลืออยู่เนี่ยไม่ใช่ลูกเรานะแต่งั้นที่เหลืออยู่เราจะขอยกไอ้เจ้าไพรวันไปเลยเอาไปเลย เอาไปเลย
โอ้ลูกเอา เจ็ดแม่มทำไมกูตั้งไอ้จีนโกกูดีดีวะ ไม่ได้เกณฑ์เหมือนนี้เดี๋ยวกันเลย
เออแต่กระหม่อมเออไม่สามารถรับได้พระเจ้าค่ะ ถ้าเด็กว่าเจ้าไพรวันนี้รังเกียจหญิงเออไม่พระเจ้าค่ะว่าหญิงเป็นดอกฟ้าดอกสวรรค์มันห่างไกลกันมาก เออผมจะเด็กแค่เศษดินดอกหญ้า อยู่ไปก็ไม่มีประโยชน์ และอีกอย่างเนี่ยกระหม่อมจำเป็น จะต้องไปทำศพพ่อเออเรื่องศพพ่อไม่มีปัญหาเราจะขอเป็นเจ้าภาพไปเลยฮ่าจะแหม่มร้อย เออ
เจ้าเมืองเป็นเจ้าอ่านจะแหม่มร้อย
แตกเลยกายตายนี่
อ่าเลือดไปนี่อ่าเออเดี๋ยวไม่ใช่มาพอตอนนี้มาเป็นประธานเมื่อนานรบเนี่ยก็ลงนายกอบต ลงกำนันผู้ใหญ่เป็นประธานประธาน
ไม่ เราเป็นขอเป็นเจ้าภาพนั่นแหละ นะเป็นพ่อตาแม่ยายของเจ้าไพรวันเลย
ไอ้ยะ ไอ้ยะ
อมนุกก็เหลือดไปกัน ที่การใช้จ่ายศพของพ่อเตยเจ้าไพรวันนั่นแหละ จะมีการใช้จ่ายเงินสักเท่าไหร่สักสามล้านพอไปละเออมากเกินไปพอจะ เออแค่ห้าแสนก็พอแล้ว
ไอ้ยะ ไอ้ไอ้ยังวันนี้จักตี เนี่ยก็แล้วก็บอกไปที่ ถ้าบังเกิดเขาไว้ตั้งลานเกี้ยนแช็กมาตั้งลานเย็นแม่กูมาเจ็บพอตานอนตับเตียงเส้เดือน นอนตับเตียงเส้เดือน ชวนดินแกวดกัน
ถูกปากแหละนู่น ของธรรมดาชอบอยู่แล้ว
ออกมาจริงกูคนทำนี้เคยได้โดนจักกูป้าไปหมด เปิดบังกะโลเปิดห้องเปิดห้องต่ำใจจังตรงไหนกี่ห้องเปิดหมด เออบ่จะประดมป่ามันไปเรื่อยบนดินเด็ดอ้วกายน้องดิน อ้วกาย ย่อตับเตียงไงดีวะ เบี้ยโรกีลัน
เอออีกอย่างกระหม่อมจะต้องกราบลา แต่เจ้าเปรวันนั่นแหละ เธออย่าลืมว่าถ้าหากว่าเผาศพพ่อของเธอเรียบร้อยเธอต้องกลับมาแต่งงานครับผมใจคำมั่นสัญญา แกไม่ได้ โอละกามาไกลลูกชายแม่ แม่แต่ แม่รักออกกับเจ้านักหนา และงานของบิดา เธอต้องมาก้าวแต่งงานแต่งงาน แม่รอเธออยู่ทางนี้ เธอต้องแต่งกับราตรีในตาวันตาวัน แม่รออยู่รู้จริงกัน ต้องแต่งงานกับราตรี มาตานุยแม่ไปส่ง ออกจากเวียงวง อยากไกลนี้ แม่รออยู่ทรูบุรี แม่นี่ปล่อยดีใจดีใจ การดามาตรงปี แต่วีความล่องไหล แม้เราอยู่รู้เวียงใจ มีรักไกลผู้ใจ เอาไปกันหมดแล้ว เอาทำไมที่มายืนจ้องหน้าจ้องตากันอยู่ล่ะ ไม่ไปเลยเป็นอะไร
เป็นเสียแปลงกับ
ฮะ
นั่นปันพืชไม่รู้ปันพืชอะไรยังกูแค่นอนถึงกับเบอร์
เป็นอะไรนะ
เป็น ฆาตกร
ฮะ ฆาตกรคนฆ่าคน
เออเกษตรกร เออเป็นเกษตรกร
ทำนาทำไร่
ครับทำนาทำไรแต่หน้าไม่ค่อยทำทำไร
ทำไมที่ไม่ทำนา
ทำนาเตือนมันใจอ่อนทำขาดทุนใจโอ้
อะไรนะ ทำนาขาดทุนได้ไง กำไรน้อง
ๆโม่ไม่ทำแหละเที่ยงหนักหน้า ทำนาขาดทุนในหนึ่ง ต้องเต้ยเวลาเต้ยรายพัน รายพันปีนี้กัน พอรายพันปุ๋ยอ่ะจังเกาดำจังเกาว่าน กาปุ๋ยแป้ง จัดจูปืนเออ กาเก็บกระดาษปัด ขาดทุน ท่านไม่ใจอ่อนทำ
เออทำที่ ชื่ออะไรนะนู่นนุยเออนายนู่นนุยนี่พูดเนี่ย แสดงว่าในการพูดมาแบบนี้เนี่ย ก็หมายถึงว่าจ้างก็ทำนา จ้างก็ทุกอย่างไอ้การทำนาจะต้องทำเองทั้งนั้นเช่นว่าไถหว่านอะไรทำนองนั้นแหละเก็บเกี่ยวต้องทำเองก็หมายถึงว่า นั่นก็เรียกว่าทำนา ทำแบบนี้ก็จ้างคนทำนา
โอ้นั่นเล่ากันเลย
แต่มึงไปเตี้ยงนักวิชาการ
อะไรแต่ว่าก็ไม่ทำนากันทำไร
ทำสวนทำไร่
ครับทำสวนทำสวนสวนยางอะ
สวนยางมีหลายไร่ไหม
กันสวนยางไม่เท่าใดแต่ว่าประมาณสักห้าร้อยไร่
เออเออแสดงเป็นเถ้าแก่เหรอ
ครับเขาอยากเถ้าแก่เพื่อ บ้านเราก็อยากเถ้าแก่นู่นนุ้ย อันนี้ยังสวนปาล์มก็ยังได้ประมาณ สักร้อยไร่ได้มั้ง
โอ้มีสวนปาล์มด้วย
ครับครับ นี่คนลังในเตียงนะเนี่ยเตียงเด็กที่ยาในสวน
ว้า เออแสดงว่า จะต้องมีคนในแบงค์นี่เยอะ
ไม่จะยังสักบาทนึง
เอาแล้วไปไหนหมดอ่ะ
ไม่บอกผมทำบุญหมดมันกับนั่งหองกัน นั่งหองโรคระบาดเด้อเดือแหล่เบี้ยอย่างมันนั้นไม่ได้โยดไรทำวัดสามวัด ไรย่อยทำ เออ ไอ้นี่เดี๋ยวถึงนู้นที่น้องเจบูเตชัน ไอ้โรดใจ ไอ้นี่ผมก็เหมือนไอ้ทุนการศึกษานักเรียน ให้วัดให้โรงเรียน หมดดิ
อ๋อแสดงว่าเฒ่าแก่ใจบุญกับ
เฒ่าแก่ก็ <laughs> ก็อยากจะแก่ใจบุญเพื่อ ได้ร่วงปวดตรวจก็จักรูปอาจารย์โตพอทันไกลแล้วเฮ้ได้จะไรหมด แม่ใจกินนี่ก็ไม่ยอมถือว่าเบียร์ตัน
เออดีแล้วดีแล้วดีแล้ว
กลับกลับมาเลย
เออ มาครั้งนี้ได้ต้องการอะไรบ้างนะ
ว่าผม แบบว่า ท่านี้ก็ก็ไม่รวยได้ไม่ได้นะ
ขอมาเลยขออะไรบอกมาเลยเราเรามีทั้งนั้น
ผมว่าโยมเมียนี่
อะไรนะ
ว่าโยมเมีย
เอาเมีย
ครับโยมเมียนี่
ว้า เป็นเฒ่าแก่นะเฒ่าแก่แม่ไม้เนี่ยไม่สนใจบ้างเลย
ก็ลุยคนยิ่งมันเราอร่อยใจโอ้ ก้นก้นแม่เราไม่ใจดูโต๊ะเล่นแต่ฝ่ายเล่นแต่แข่งเล่นแต่ฝ่าย ไม่จำ
แต่อย่าลืมนะเสร็จงานแล้วก็ กลับมาแต่งงาน
อันนี้ผมต้องรับไปแต่งงานมาบอกเลยทีนี้ผมไม่เล่เจ้าเจ้า
ไม่ต้องไม่ต้องนะวันแต่งงานพร้อมกันเลยกับนายไพรวัน
เสียแบบนุก ไอ้รอดไม้กู ทำเรื่องนี้
เออนี่ นายเท่งกับกับกับ เออเราอยากถามนายเท่งนะ เราจะถามนายเท่งว่าไอ้เจ้าไพรวันนี่ลูกใคร ไม่รู้อ้าว ไม่รู้เลยอยู่กันได้ยังไง โยปะนั้น คือปะเน เราตามตรงๆนายเท่งนะนายเท่งต้องตอบเราตรงไปตรงมา ถ้าหากนายเท่งนะโคกพวกลมตอนหน้าเราแล้วก็เราไม่กลับ ไอ้กลับแต่ตัวหัวเราไม่กลับ
อ่าเตรียมกลองด้วยกัน
นู่นกับเต่าแกนู่นนู่นว่าปลื้มไหม นายเท่งต้องตอบเราตรงๆนะว่าไพรวันลูกใคร คือปะเนี่ยเนี่ยก็พอเดียวถ้าผมบอกตามตรงผมบอกตรง เพราะเรื่องนี้ผมก็ทราบอยู่ อ๋อนายเท่งสืบกับกับทราบอยู่นี่ เพราะไอ้ไพรวันนี้ปนนี้แหละครับวันนั้นนะผมจะเทบกันนี้ผมพอจะเทบไปกันนะ อ๋อเราก็พร้อมที่จะสืบไหม กับกับคือไอ้ไพรวันนั้นคือวันนั้นผมกับเต่าแกนู่นนุ้ยแหละเจ้าเก็บเศษเหล็ก เก็บดาดลังอันนี้พอเหนื่อยนอนที่ศาลาริมน้ำนะริมคลอง ศาลาริมน้ำกับกับกับถึงกันนี้พอดีเด็กกัน ลอยน้ำกลางกอปักตบมาโตแว่โตแว่กันเนี่ยนู่นนุ้ย ก็วิ่งไปเอาเด็กมามาเลี้ยง ศาลาริมน้ำเด็กนั้นกลางกอปักตบ เออเออไม่เป็นไรบอกเออไม่ไม่ ในเตียงเล่าต่อไป เล่าต่อไปนะครับครับคืนนี้เราครับไอ้นู่นหน่อยก็มาไกลกับเลยแกป่วยว่าวหลบไปตึงกับป่าเด็กมัน ป่ามาเลี้ยงก็เลี้ยงไปเลี้ยงมาเราครับพ่อผมก็ไม่เบี้ยดักจ้าไม่เบี้ยเสือนุ่มก็เดี๋ยวประกาศว่าเคยมั้งว่าต้องการที่จะเลี้ยงเด็กก็ไปตากันตาตามนั่นเลยนะน่าน่าน่าเรื่องมัน ก็ใหญ่บุญแกก็ไม่ลูกแกก็ตาหนาปอยังมั้ง กายแกแกก็ดีใจเลี้ยงไว้ก็เท้าขึ้นมาก็เจอไอ้ไพรวันแล้ว อ๋อกันเหรอ แค่นี้ครับ ทุกคนในบ้านเราก็ปกปิดโปรตาตำรังว่าอย่าบอกกันมันรู้เพราะเด็กนี้ในไพรวันนี้ทำเป็นลูกแก อ๋อเออเล่าต่อไปเล่าต่อไปครับครับถึงกะทีนี้ กระบอกเรานี่ทำหมากินกันด้วยกันที่ไปรายปลูกปักปลูกหญ้าอ่าน ก็วันนั้น ก็พอดี รับมาจากรายมาถึงกันถึงกับพบ ตาตั้มกลายเป็นรอบแล้ว พอกลายเป็นรอบแล้วกระดาบนี้ นักเลงมันก็ตุ่มเหมือนกันก็ไม่แน่ปันไหนก็รอผ้ามาแจ้งความแล้วเรื่องมันตะวัน ว่าแน่นอนที่สุด ไอ้ไพรวันนี้ก็คือเด็กที่เรานำไปฆ่า มันเป็นลูกของไอ้ ไอ้พลานรนและก็นางสาย ที่ไอ้เทวดามันพูดว่าที่เราไปเก็บดูในในกระท่อมมันครั้งนั้น ที่ไอ้เทวดาองค์นั้นพูดว่าไม่อายพ่อตามเลย เออแสดงว่า ไอ้เทวดานี้มันพูดเป็นความจริงทั้งหมด ที่กูไม่ยอม ไม่ยอมไอ้ไอ้หนุ่มผู้นี้แต่งงานกับลูกกูเป็นอากาศแล้วไม่ถึงว่าม่อมปอไม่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  นี่เรื่องแปลกๆจังจะเมืองนี้มันปันปลือเนี่ย อันแล้วกลับตัวจุดเริ่มกันนะอุบัตินัดคนที่ป่าเด็กนี้ไปตุ้มในคลอง จะแตดแหมมจะ ฆ่าเด็ก เออนี่ไม่รอกันแล้วพอลบโรคจะแตดบุกเจ็บก็เออเออ เออจึงด่าใครนะ ไม่ว่าผมด่าโบที่ป่าเด็กไปตุ้มเนี่ยเออเอาเอาเอาตามสบาย แปลกๆเนี่ย เอากลับกลับพ้นไปไปก่อนแต่ว่านั้นแหละแต่อย่าลืมนะเสร็จอ่านตาตามแล้วก็นำเจ้าไพรวันมาแต่งงานไอ้หนูต่อแกหนูนุ้ยด้วยกลับกลับกลับ เนี่ยนี่ว่า ยืมเบียร์ร่องรอยด้วยอ๋อ เออเร็วกัน เออวันนี้ไม่มีนะ วันนี้ไม่มีเอาเอาอย่างนี้ดีกว่านายเท่งนายเท่งไปยืมเต่าแก่หนูนุ้ยนะ ได้วันที่มาแต่งวันนั้นมาแต่งงานวันนั้นเดี๋ยวก็จ่ายให้กับ กัดเลยจากมือ โอ้ได้แกว่งจานปานร้อนได้ไรแรง ได้กวางราชพระรอดนารายราช กาทัชชาติโมกาตาโกรี จะก้าววัดรวดแรงจะแกล้งดีจะตั้งวาทีเรื่องราวตาลเจ้าวัง เอยตันเจ้าวัง กับพี่น้องครับ อ่าพอดี ที่ทิพร่องเรื่องกันนี่พวกนี้ลบมั่งอะไรมั่งไอ้ผมได้พี่ นะ นะครับก็แบบว่าต้องควรแก่เวลานะครับอวยพรให้เจ้าภาพ พ่อแม่พี่น้องจงประสบแต่ความสุขตัวหน้ากันนะครับ